Suzuki กลับมาอีกครั้งกับความตื่นเต้นในโลกของรถสปอร์ตขนาดเล็กที่หลายคนรอคอยกับ Suzuki Cappuccino 2025 รถโรดสเตอร์ขนาดจิ๋วที่โดดเด่นด้วยความสนุกสนานในการขับขี่และดีไซน์ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์สไตล์ญี่ปุ่นรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่นดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วนตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมไปจนถึงสัดส่วนตัวถังที่กระทัดรัดและสมดุลภายนอกของ Suzuki Cappuccino 2025 ถูกออกแบบให้ดูดุดันแต่ก็แฝงไปด้วยความเรียบหรูฝากระโปรงหน้าที่ยาวและห้องโดยสารที่อยู่ตอนท้ายตัวรถให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตยุโรปแต่มีความเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นแบบเต็มร้อยเส้นสายรอบคันคมชัดไฟหน้าแบบเลดทรงกลมคู่พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกผสมความทันสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่มีมิติด้านข้างเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นคงและมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นในด้านหลังไฟท้ายแบบเลดทรงกลมคู่ยังคงเอกลักษณ์ของ Cappuccino รุ่นดั้งเดิมแต่เพิ่มความล้ำสมัยด้วยดีไซน์เส้นแสงที่ต่อเนื่องกันระหว่างสองฝั่งและที่ขาดไม่ได้คือหลังคาเปิดประทุนแบบไฟฟ้าที่สามารถเปิดปิดได้ภายในไม่กี่วินาทีให้คุณสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และความสนุกในการขับขี่ได้ทุกที่ ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Cappuccino 2025 ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและหรูวัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงตัดเย็บอย่างประณีตเบาะนั่งแบบสปอร์ตให้การโอบกระชับในทุกโค้งพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตที่มีปุ่มควบคุมฟังก์ชันครบจอแสดงผลกลางแบบดิจิทัลขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงจาก Bose ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางคอนโซลกลางตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความรู้สึกหรูหราและทันสมัยแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่พื้นที่ภายในถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างลงตัวมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งและช่องชาร์จ USB ทั้งสองฝั่ง Suzuki Cappuccino 2025 มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.0 ลิตร 3 สูบที่ให้กำลังสูงสุด 110 แรงม้า และแรงบิด 160 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT ระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้ความรู้สึกการขับขี่แบบสปอร์ตแท้ๆ น้ำหนักตัวรถเพียงประมาณ 850 กิโลกรัม ทำให้การเร่งแซงและเข้าโค้งมีความคล่องตัวสูงระบบกันสะเทือนหน้าแบบแม็กเฟอร์สันและหลังแบบ multi-link ให้การทรงตัวที่มั่นคงแต่ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ประจำวันสมบูรณ์แบบสำหรับทั้งการขับเล่นในเมืองและการขับทางไกลบนถนนเปิด ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Cappuccino 2025 ก็ไม่แพ้รุ่นใหญ่ระบบเบรก ABS พร้อม EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ทำงานร่วมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control และกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้างเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้โดยสารระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบเบรกอัตโนมัติทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในสถานการณ์ฉุกเฉิน Suzuki Cappuccino 2025 ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ทั้งแรงและประหยัดในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Sport และ Eco เพื่อปรับสมรรถนะตามสไตล์ของผู้ขับในโหมดสปอร์ตการตอบสนองของคันเร่งและพวงมาลัยจะคมขึ้นทันทีให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตระดับพรีเมียม ในด้านดีไซน์และสมรรถนะ Suzuki Cappuccino 2025 ถูกสร้างมาเพื่อคนที่รักความสนุกในการขับขี่แต่ไม่อยากแบกรับขนาดรถที่ใหญ่หรือราคาแพงเกินไป ด้วยราคาเริ่มต้นที่คาดว่าไม่เกิน 1 ล้านบาทในตลาดญี่ปุ่น Cappuccino รุ่นใหม่นี้จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถสปอร์ตในงบที่คุ้มค่ารวมถึงผู้ที่หลงใหลในรถเปิดประทุนสไตล์เรโทรแต่เทคโนโลยีทันสมัย เมื่อมองโดยรวม Suzuki Cappuccino 2025 คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยรถคันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความสนุกขององค์การขับขี่แบบสปอร์ตในรูปแบบที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถสร้างรอยยิ้มทุกครั้งที่ขับ Suzuki Cappuccino 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด และอย่าลืมกดติดตามช่อง AhsanGarage เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ล่าสุดทุกแบรนด์รวมถึงเคล็ดลับและข้อมูลอัปเดตในวงการยานยนต์เรามีทั้งรีวิวจริงจากการทดลองขับเปรียบเทียบสเปคและการวิเคราะห์ที่ละเอียดเข้าใจง่ายกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่จาก AhsanGarage แล้วมาร่วมสนุกไปกับโลกของรถยนต์รุ่นใหม่ไปพร้อมกัน